Sisaket Fc ที่มาทำงานอยู่ต่างจังหวัด รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราอัดอั้นมาประมาณสองปีได้นะครับ ครับสองปีก็เลยวันนี้จะมอบความสุขนะครับ หลังจากที่เราห่างเหินมานานนะครับมอบความสุข เป็นกำลังใจให้นักเตะ และก็ทีมงานสตาฟโค้ชและก็ผู้บริหารทุกคนนะครับ ในการสู้ศึกในไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบสี่ และก็ต่อไปใน สองพันสิบห้า สิบหก ต่อไปครับผมครับขอบคุณมากครับ
เอาไปกับกะปิกะปิเอากะปิเอากะปิเอา เรื่องฟัง
นั่งกับพื้นที่แหละนั่งกับพื้นที่แหละเออนั่งกับพื้นนี่นั่งลงนั่งลงเออ
เก็บของเก็บของเก็บของ อ่าเบี้ยเบี้ยแปดป๋องเบี้ยแปดป๋อง อ่าแปดป๋อง แปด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 
แฟนไทยนี่น่าจะมาตอนที่บอลไทยลีก
ครับผมครับผม
บุกบุก
แต่เดี๋ยวนี้
อ่าบอต้อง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 บอบอต้องครับบอต้อง
นี่เพราะว่าเรียนร้านหอดสองสองตุ่มถึงสามตุ่ม
โทษโทษ โทษใคร โทษใคร
โค้ชอ๋องขึ้นมาแทนเถอะโค้ชอ๋อง โค้ชเองเลย
จ้า
กองเชียร์บัตรฟรี ก็มันทีมเยอะไง ได้ลงได้คนละครึ่งเองครึ่งละยี่สิบ
เขาครึ่งละยี่สิบ
ก็เมื่อกี้ผ่านไอ้ครึ่งละสี่สิบ
ก็เลยแบบว่าอุ่นให้เต็มที่เลย
ใช่ก็เดี๋ยวดูสิเนี่ยเราเริ่มกันประมาณเอ่อสิบหกสิบเจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวก็เสร็จประมาณเกือบเกือบหน่อย
ไม่อยากจะโชว์ให้คนอื่นได้เห็น ท่านนายกถอดเสื้อแล้ว นายกสมาคมรักครอบครัว นายกสมารักไอ้สมาคมรักครอบครัวของกูปี
รักรักรักซอกคอ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสมาคม
อาจารย์หมีครับผม ผมเฮลิยิก ยิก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 
สมาคมรักซอกคอ
เอามาเลยมาครบเลยเดี๋ยวนับเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเดี๋ยว
อาจารย์นับมาเลยแปดป๋อง
แปดป๋อง
แปดป๋องอ่านับหนึ่งอ่าสองร้อย สองร้อยห้าป๋อง อ่า
สามร้อยมันจะได้อีกอีกครบนี้ของทอนของนี้ทอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอยนอนเนี่ย หาป๋องเลยสามป๋อง
เออ
ก็
เก็บ
ยังอาจารย์ไม่ใช่ป๋องนี่ ก็แปดก็แปดป๋องเลยนะ
เอาเอามานี่
ห้า
เอามาสี่ป๋อง
อ๋อสิบป๋อง
เออพี่
โอ้ อาจารย์หาป๋องครับผมครับผมหาป๋องวันนี้หาเด็กการไทยอ่า ไอ้สองป๋องไอ้สองป๋อง
ใครยิงใครยิงใครยิง
เออนั่นนั่นตรงนี้ก็ยังช่วยกันน้องดูแต่ดูแต่คนวิ่งไม่ได้ดูบอลเลย
คนวิ่งน่าดูอ่ะ
จริงจริงจริง
แต่วันนี้ไม่ได้เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานเจอคนหนึ่ง วิ่งไปวิ่ง รวบ
ใครยิง
นี่บักนี่นี่จ้ะผู้ใดนี่มาถาม
ตัวนี้ทะลุทะลวงดีเออขอโทษ ใช่ใช่ตัวริมเส้นด้านขวาตรงนี้ที่เปิดไม่ค่อยขึ้นอ่ะ
ผมอยากให้เขาใส่ญี่ปุ่น
ผมก็ชอบมันขาวมันอวบ
ไม่ใช่พูด
อ้าวเหรอขอโทษ
ไม่ได้ผมลองดูแล้วมันก็โอเคนะ
เซนเตอร์เซนเตอร์น่าสนเซนเตอร์
โอเคผมว่า
เซนเตอร์ จริงๆมีเซนเตอร์อีกคนมาขอคัดจากญี่ปุ่น น่าจะได้ลงทีมสาม ยังยังน่าจะเป็นทีมสามครับ quarter สามน่าจะได้ลง เซนเตอร์แบ็ค ฮะ
ทอนยี่สิบ หัวหน้าทอนยี่สิบ